ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูดเจ็ด เจาะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดเก้า ชุดสามตัว สองเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดหก และ แปดเจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ